ดีครับสวัสดีครับพี่ๆนะฮะกลางวันนี้พี่นะครับเรามีมหาพระที่สวยนะครับของหลวงปู่บุญมานะครับเป็นรุ่นนารายณ์จักรเลือกเรียกว่า จักรนารายณ์นะครับที่เป็นมหานิยมของรุ่น หลวงปู่มหาศิลาครับนี่ประมาณนี้พี่ชายนี่นะครับอันนี้คือรุ่นของมหาหลวงปู่มหาศิลานะครับนะฮะรุ่นของปู่มหาศิลานะครับนี่ พี่ดูนะครับนี่ครับ นี่ครับ นี่พิมพ์นี้เลยครับนะฮะวันนี้มาเป็นพิมพ์นี้เลยครับรุ่นจักรนารายณ์หรือนารายณ์จักรที่เราเห็นกันอยู่พี่นี่ฮะวันนี้ครับมาเป็นของหลวงปู่บุญมาพี่นะครับนะเป็นรุ่นอีกหนึ่งรุ่นนะครับนะที่อยากให้เก็บนะครับนะฮะเป็นบอกเลยว่าตอนนี้ทีเด็ดเลยพี่นะฮะตอนนี้ทีเด็ดเลยนะครับรุ่นจักรนารายณ์ครับด้านหลังเป็นนารายณ์จักรนะครับ สำหรับนี้ครับนะชอบถูกใจรายการไหนสามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับแต่ตอนเย็นนะครับพบกันแน่นอนครับรวยยั่งยืนนะครับพบกันแน่นอนพี่นะครับ ถ้าใครรออยู่นะครับพบกันแน่นอนครับพิมพ์ยืนหลวงปู่นะฮะหลวงปู่จือนะครับนะฮะพิมพ์เดียวกับหลวงปู่มหาชาพระพุทธเจ้าสิบชาติครับแต่วันนี้ครับเรามาลุยกันก่อนพี่นะฮะเป็นพิมพ์นารายณ์จักรนะครับของปู่มหาศิลาครับมาเป็นหลวงปู่บุญมาครับเดี๋ยวเรามารับชมกันนะครับนะฮะผมอนุญาตตัดซีนนะฮะตัดซีนทุกองค์นะครับเพื่อให้พี่น้องได้รับชมความสวยกันอย่างใกล้ชิดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายการที่หนึ่งกันเลยครับพี่นี่ฮะ รายการแรกนะครับเป็นเนื้ออัลปาก้าพี่นี่ นี่ครับโอ้โหพี่สวยนะนี่ฮะ เป็นเนื้ออัลปาก้านะครับคุยพื้นลงยานะครับอาบน้ำเงินพี่ด้านหลังลงยานารายณ์จักรนะครับนี่ครับ เลขโค้ดตรงนี้เนี่ยพี่สามหกนะครับนะฮะพี่ดูลงยาที่สวยอย่างนี้พี่นะฮะข้างในน้ำเงินขอบแดงพี่นี่ โอ้โหพี่นี่ครับนี่ครับมีเลขมีโค้ดอยู่นี้นะครับนะฮะมีโค้ดอยู่นี้พี่นี่ สวยๆแบบนี้เลยพี่นี่ฮะ เลขโค้ดเบอร์สามหกพี่ โอ้โห สามหกรวมกันที่เก้านะครับนะฮะรายการนี้ครับขอแบ่งปันนะครับพี่น้องนะครับเป็นเนื้ออาบาก้านะครับคุยพื้นลงยาอาบเงินจะสร้างเพียงแค่หกสิบองค์เองพี่ นะครับจะสร้างเพียงแค่หกสิบองค์พี่รายการนี้ขอแบ่งปันพี่น้องนะฮะ ที่สามร้อยบาทจะส่งให้ฟรีครับนี่ฮะลงยาด้านหลังคุ้มแล้วพี่นี่นะฮะรวมกันที่เก้าพี่เลขสวยครับนะฮะองค์นี้ขอสามร้อยบาทพอพี่น้องนะฮะ มาลุยกันต่อไปกันต่อพี่ชายรายการถัดไปนะครับเป็นรายการที่สองครับนะฮะเออมาชมรายการที่สองเลยพี่จ๋านะครับมาชมรายการที่สองกันพี่แป๊บนึงฮะ มาชมรายการที่สองนะครับ เฮ้ย ขอโทษนะพี่รายการที่สองครับเป็นเนื้อเงินฝั่งเพชรสังคตินะครับชุดนี้ครับผมคัดมาให้นะครับคือคัดมาให้คือแบบแต่รุ่นเนาะอยากให้พี่น้องได้รับชมเนาะคัดมาอย่างยี่สิบสามสิบองค์ก็นะฮะนี่เอามาให้พี่น้องนะแบ่งปันพี่น้องครับกำไรไม่กี่บาทหรอกพี่นะครับรายการนี้ครับเป็นเนื้อเงินฝังเพชรสังคติคุยพื้นลงยาฟ้าหน้าหลังจัดสร้างเพียงแค่สิบเก้าองค์ในโลกพี่โอ้โห จะสร้างเพียงแค่สิบเก้าองค์ในโลกพี่โอ้โหด้านหลังเลข code number หมายเลขหนึ่งพี่โอ้โหนารายณ์จักรพี่ นี่ฮะหรือเรียกว่าจักรนารายณ์พี่นะตอกงอชัดเจนนะพี่เป็นเนื้อเงินนะครับ นี่ครับเป็นเนื้อเงินนะพี่โอ้โห จังสวยครับนี่ฮะฝังเพชรสังคตินะครับ นี่ฮะ นี่ครับ ฝังเพชรสังคติคุยพื้นลงยาฟ้าหน้าหลังพี่นะลงยา masterpiece นะฮะ masterpiece คืออะไรพี่พี่ถามว่า masterpiece คืออะไร masterpiece คือรายการหายากพี่จะสร้างน้อยครับนี่ พิมพ์เดียวกับหลวงปู่ศิลาเลยครับนี่นะทำดู นี่พิมพ์เดียวกันเลยนะครับนี่ฮะ นี่ครับนะลายจักรนะครับนะหลวงปู่ศิลาพี่เนื้อเงินนี่ไปเป็นหมื่นอ่าเป็นหลายหมื่นสองสามหมื่นแล้วพี่นี่เรามาลุยกับองค์นี้พี่นะฮะเลข code number ตัวเดียวครับหมายเลขหนึ่งหัวหน้าด้วย นี่ครับ หัวหน้าด้วยนะพี่ นี่ นะครับรายการนี้แบ่งไปพี่นะครับผมขอเพียงแค่ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับผมขอ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทผมปิดให้เลย นี่ฮะรายการนี้พี่นะฮะรายการที่สองครับ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทปิดให้เลยหมายเลขหนึ่งด้วย เรามาไปกันต่อครับรายการที่สามครับเป็นเนื้อมหาชนวนมวลสารครับ นี่ฝังตะกรุดนะฮะตรงจีวรนี่นะโอ้โห ตะกรุดทำไมพี่บอกว่าไม้สีนี่อาตาเป็นตะกรุดโลหะเนื้อนวะนะครับเป็นตะกรุดเนื้อนวะครับพี่โอ้โห สวยๆอย่างนี้พี่ฮะเป็นตะกรุดเนื้อนวะนะครับนี่ฝังตะกรุดนะครับตรงอาสังคติหลวงปู่นะครับ ฝังตะกรุดนะครับพี่มาดูเลขโค้ดเบอร์ห้าสองครับ เลขโค้ดเบอร์ห้าสองพี่นะฮะเป็นนั้นลายจักรสวยๆอย่างนี้เลยพี่ นี่ฮะ โอ้ยช่ำๆพี่รายการนี้นะครับช่ำๆพี่นี่จะสร้างเพียงแค่เก้าเอ้ยเจ็ดสิบเก้าองค์พี่เนื้อมหาชนวนมวลสารปั๊มติดตะกรุดจีวรนวะโลหะพี่ รายการนี้ครับรายการที่สามพี่นะฮะแบ่งปันไปที่สามร้อยบาทนะครับฝังตะกรุดนี่นะฮะ มาลุยกันต่อไปกันต่อพี่ชายรายการไปเป็นรายการที่สี่ครับเป็นเนื้อทองแดงรมดำปั๊มติดตะกรุดปอกลูกปืนตรงสังคติพี่โอ้โห รายการนี้โคตรคลาสสิกพี่ รายการนี้คลาสสิกมากนี่ฮะ โอ้โห เลขโค้ดเบอร์หนึ่งเก้าพี่โอ้โหนะฮะ สวยๆอย่างนี้เลยครับเลขโค้ดเบอร์หนึ่งเก้าสวยๆอย่างนี้เลยพี่ นะครับเลขโค้ดเบอร์หนึ่งเก้านะองค์ที่สี่นะครับรายการที่สามร้อยบาทนะครับลองเลือกชมดูพี่ชายนะครับรายการที่สามร้อยบาทลองเลือกชมเลือกรับใช้ดูพี่นะรายการที่สี่นะครับสามร้อยบาทนะครับ มาลุยกันต่อพี่นะรายการที่ห้านะครับนะ รายการที่ห้าเป็นเนื้อมหาชนวนฝังเพชรสังคติต่อโค้ดรวมครับนี่ รายการที่ต่อโค้ดรวมพี่นะฮะ นี่ฮะมีกระต่ายนี่ครับ โอ้โหมีศาลาพี่ หน้าหลวงปู่คมๆอย่างนี้พี่ นี่ครับมาดูเลขโค้ดเบอร์พี่จ๋าเลขโค้ดเบอร์หกห้าครับเนื้อมหาชนวนมวลสาร รายการนี้ครับนะฝังเพชรที่สังกติต่อโค้ดรวมพี่รายการนี้ขอสามร้อยบาทพี่ รายการนี้ขอสามร้อยบาทนะครับ องค์ไหนสามร้อยบาทจับคู่เหลือห้าร้อยห้าสิบพี่นะครับขอแค่ค่าส่งพี่นะฮะราคาบวกบางๆพี่นะครับ บางเจี๊ยบพี่นะฮะแบ่งปันพี่น้องท่านได้รับชมพระสวยๆกัน มาลุยกันต่อพี่จ้ารายการที่หกครับเป็นเนื้อชุบเงินโบราณครับฝังเพชรสังคติคุยพื้นลงยาฟินิกเหลืองแดงน้ำเงินหลังแดงนะฮะจัดสร้างเพียงแค่ยี่สิบองค์ในโลก โอ้โหพี่นะฮะโคตรสวยพี่นะฮะจัดสร้างเพียงยี่สิบองค์ในโลกครับองค์นี้องค์ที่ยี่สิบเลยนี่ฮะ โอ้โหพี่ ลงยาแดงแรงฤทธิ์พี่นะจะถูกตะแพงแดงไว้ก่อนพี่นะฮะลงยาไล่สีพิเศษพี่ นะฮะลงยาได้สีพิเศษนะฮะเหลืองแดงน้ำเงินพี่ท่วมๆกันไปพี่รายการนี้ขอสี่รายการนี้ขอสี่ร้อยบาทพี่นะฮะมีมาองค์เดียวพี่รายการนี้ขอสี่ร้อยบาทจัดสร้างยี่สิบองค์ในโลกครับพี่ นะครับขอยี่สิบเอ้ยขอสี่ร้อยบาทพอ นะครับมาดูกันต่อพี่ชายรายการต่อไปครับรายการที่เจ็ดครับ รายการที่เจ็ดนะครับเป็นเนื้อเงินทองนาคนะฮะเงินทองนาคแบ็คครับ นี่ฮะ สี่เค พี่หรือเรียกสี่กษัตริย์นี่ครับเลขโค้ดเบอร์ตัวเดียวหมายเลขแปดพี่เอาละเลขโค้ดตัวเดียวหมายเลขแปดนะครับ อ่าโหน้องขอเปิดต้นทุนดูแป๊บนึง นะครับไม่ให้ขาดทุนเป็นใช้ได้นะครับนะเพราะเอาตั้งใจมาแบ่งพี่น้องอยู่แล้ว นะครับนะขออนุญาตดูต้นทุนแป๊บนึงนะพี่ เออ นี่นะฮะขออนุญาตดูต้นทุนแป๊บนึงนะครับ อ่าฮะองค์นี้เอาไปพี่นะฮะองค์นี้ผมขอห้าร้อยห้าร้อยบาทพอนี่ รายการที่ผมขอห้าร้อยบาทพี่นะฮะ เลขคนเบอร์หมายเลขแปดตัวเดียวหลักเดียวครับ โอ้โหพี่เลขรวยครับนะฮะ นะฮะนี่ครับปกติขายกันเป็นพันนะพี่องค์นี้นะฮะองค์นี้ผมขอห้าร้อยบาทพอครับวันนี้ ไปลุยกันต่อพี่นะครับรายการที่แปดครับ รายการที่แปดครับมาเป็นเนื้อมหาชนวนฝังเพชรดีแซสังกตินะครับเลขโค้ดเบอร์เก้าเจ็ดสามเจ็ดเก้าพี่เลขโค้ดเบอร์สามสี่นะครับนี่ฮะความจริงเขาอยู่ตรงนี้พี่นะครับติดผมก็เลยแกะออกมาเลยนี่ โอ้โหรายการนี้พี่นะฮะแบกปันเบาๆพี่ใครไวใครได้นะครับย้ำว่าใครไวใครได้พี่นะฮะรายการนี้เนื้อมหาชนวนฝังเพชรซีแซ นะฮะย้ำว่าใครไวใครได้พี่รายการนี้นะครับ ขอที่สองร้อยห้าสิบบาทปิดให้เลยนะครับใครไวใครได้พี่ มาลุยกันต่อไปกันต่อพี่ชายรายการต่อไปนะครับเป็นรายการที่เก้าครับ โอ้โหรายการที่ห้ามาโฟมโอ้โหรายการที่เก้าครับเป็นเนื้อทองแดงลมดำเพ้นเสมือนจริง นะครับรายการนี้รายการเพ้นเสมือนจริงพี่บอกเลยว่าอย่างงามพี่ โอ้โหพี่จ๋าเอ้ย นะครับดูการเล่นเงาพี่ในการดูงานหุ่นขี้ผึ้ง นี่ฮะมีติดหน้าปู่นึง นี่ฮะ โอ้โหพี่ สวยๆอย่างนี้เลยพี่นี่ครับ นี่ฮะ นี่ฮะดูการเล่นเงาพี่ นี่ฮะ โอ้โหพี่ สวยๆอย่างนี้เลยพี่ นี่ครับรายการนี้พี่เลขค้นเบอร์อะไรเอ่ย เลขค้นเบอร์สี่ห้า เลขค้นเบอร์สี่ห้านะพี่จ๋ารายการนี้ นะครับเลขค้นเบอร์สี่ห้าน้องขอแค่สี่ร้อยห้าสิบปิดให้เลยนะครับขอขอแค่สี่ร้อยบาทปิดให้เลย นะครับใครไว้ก็ได้นะพี่นะขอสี่ร้อยบาทปิดให้เลยครับในรายการที่เก้านะครับ มาลุยกันต่อพี่ชายรายการที่สิบครับเป็นเนื้อทองเหลืองฝังเพชรแดงจักนะคุยพื้นลงยางชาติลงยาจักนาลายด้านหลังพี่เลขค้นเบอร์นะฮะจัดสร้างเพียงเจ็ดสิบเก้าเหรียญมาดูเลขโค้ดเบอร์พี่จ๋าพับโอ้โห เลขโค้ดเบอร์แปดศูนย์พี่นะฮะเลขโค้ดเบอร์แปดศูนย์นะฮะ นี่ครับนารายจักรนะฝังเพชรตรงกลางด้วย นี่ฮะฝังเพชรตรงกลางด้วยลงยาธงชาติเต็มสูบอย่างนี้ นี่ครับรายการนี้ผมขอสามร้อยห้าสิบบาทพอพี่นะฮะรายการนี้ขอสามร้อยสิบบาทพอด้านหลังลงยาอย่างนี้ด้วยพี่เต็มสูบเลยครับรายการที่สิบนะครับต่อมาครับรายการที่สิบเอ็ดครับรายการที่สิบเอ็ดครับเป็นเนื้ออัปปากาสตินต่อโคดจักรรอบนะครับลงยาจีวรพี่เลข code number ตัวเดียวด้วยหมายเลขเดียวหลักเดียวครับหมายเลขสองรองหัวหน้าพี่โอ้โห เลขสองรองหัวหน้าพี่รายการนี้นะฮะ รายการนี้ขอแล้วพี่ นะฮะรายการนี้ขอสี่ร้อยบาทพอพี่นี่ฮะต่อโค้ดรวมพี่ รายการนี้ขอสี่ร้อยบาทครับ เลขสวยอย่างนี้ครับนะฮะรายการที่สิบเอ็ดครับ ต่อมารายการที่สิบสองครับนะฮะเนื้อชุบพิงโกฝังพลอยเต็มสังคติครับเลข code number เจ็ดเก้าครับเลข code number เจ็ดเก้าเอ้ยจัดสร้างเจ็ดสิบเก้าเหรียญพี่โทษทีพี่เลข code number หนึ่งแปดนะครับรวมกันได้เก้าพี่เลข code number หนึ่งแปดรวมกันได้เก้าพี่นะฮะ รายการนี้เป็นเนื้อชุบพิงโกครับฝังพลอยเต็มสังคติครับไล่สีครับเนื้อชุบพิงโกนะครับ เนื้อรายการนี้อีกหนึ่งรายการที่หายากพี่รายการนี้ขอแค่สี่ร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเลยครับนะฮะขอสี่ร้อยบาทจะส่งให้ฟรีพี่รายการที่สิบสองครับ ต่อมารายการที่สิบสามครับโอ้โหงานนี้เลี่ยมกรอบมาให้ด้วยเลยนะครับเลี่ยมกรอบพับหลังมาให้ด้วยเลยนี่ครับมาดูใบรายการกันพี่ใบรายการเนื้อทองแดงลมดำต่อโค้ดรวมพร้อมเลี่ยมกรอบให้โอ้โห รายการนี้ไม่ทั่วไม่รู้ไปพี่รายการนี้ไม่ทั่วไม่รู้ไปครับนะต่อโค้ดรวมอย่างนี้พี่เลข code number สี่หก นี่ครับเลข code number สี่หกพี่ รายการนี้ขอห้าร้อยบาทจะส่งให้ฟรีพี่รายการนี้ขอห้าร้อยบาทจะส่งให้ฟรีพี่ไม่ต้องเลี่ยมกรอบเลยนะฮะ มาลุยกันต่อพี่ชายรายการต่อไปครับเป็นรายการที่สิบสี่ครับโอ้โหอย่างนั้นเนื้อเงินพี่อย่างนั้นเนื้อเงินองค์แรกเลยเนี่ยนี่ดูให้ดูเนื้อเงินพี่โอ้โห ความสวยมันแตกต่างอยู่นะพี่นะอันนี้เป็นเนื้ออาบาก้าลงยาฟ้าลงยาจีวรด้านหลังลงยาจักรนารายณ์เลข code number สองหนึ่งพี่จ๋าเอ้ยเลข code number สองศูนย์พี่จ๋า นี่ฮะเลข code number สองศูนย์พี่รายการนี้เอาไปแค่สามร้อยบาทนะพี่รายการนี้แค่สามร้อยบาทพี่เอาไปบูชากันได้เลยนะครับ มาลุยกันต่อไปกันต่อพี่ชายรายการต่อไปครับเป็นเนื้อชุบทองโบราณครับนะฝังเพชรสังติคุยพื้นลงยาน้ำเงินครับ รายการที่สิบห้าพี่นะฮะยังสวยพี่นะฮะเลข code number ตัวเลขเก้าหลักเดียวด้วยครับโอ้โหหมายเลขเดียวเดียวหลักเดียวหมายเลขเก้าพี่รายการนี้ขอสี่ร้อยห้าสิบบาทครับ นะรายการนี้ขอสี่ร้อยห้าสิบบาทถูกใจปิดกันเข้ามาได้พี่เลขสวยแบบนี้นะครับ โอ้โหมาดูกันต่อไปกันต่อพี่ชายรายการถัดไปครับเป็นรายการที่สิบหกครับ รายการที่สิบหกนะขออนุญาตดูรายการสักครู่รายการที่หกเป็นเนื้อปูสังขวานอนพร้อมเลี่ยมพี่โอ้โห ตะปูสังขวานอนพร้อมเลี่ยมพี่นะครับปกติก็แพงแรงอยู่แล้ว นี่ครับปกติก็แรงอยู่แล้วพี่เลข code number เจ็ดศูนย์รายการนี้เลข code number เจ็ดศูนย์นะครับน้องขอที่ห้าร้อยห้าสิบบาทครับนะฮะขอห้าร้อยห้าสิบบาทปิดให้เลยนะครับนี่ฮะ สวยๆมาดูกันต่อพี่ชายรายการต่อไปครับเป็นรายการที่สิบเจ็ดครับ รายการที่เจ็ดเป็นเนื้อทองแดงมันปูนะครับฝังพลอยนพเก้าเต็มสังคติโอ้โห ฝังอ๋อฝังพลอยนพเก้านะครับเลข code number ตัวดีเอ้ยสองหลักนะครับเลข code number สองหลักเลข code number หนึ่งหนึ่งพี่จ๋าโอ้โห รายการนี้เลข code number หนึ่งหนึ่งฮะยังสวยพี่รายการนี้ขอสี่ร้อยบาทนะครับ คุยพื้นเต็มสังคติเลขเบิ้ลด้วยครับนะรายการที่สิบเจ็ดนะครับ ต่อมารายการที่สิบแปดนะครับมาดูกันพี่เนื้อทองแดงมันปูลงยาจีวรพี่เนื้อทองแดงมันปูลงยาจีวรนะครับพี่จ๋ารายการนี้เลข code number ห้าเจ็ดครับรายการนี้เลข code number ห้าเจ็ดนะครับแบ่งพี่น้องสองร้อยห้าสิบไปบูชากันได้เลยนะครับรายการที่สิบแปดครับต่อมารายการที่สิบเก้าครับเป็นเนื้อทองเหลืองตอกเจ็ดรอบนะฮะตอกโคดตอกสลาลุ้นฝังพลอยขาวสิบเก้าเหรียญโอ้โหนี่ครับเป็นงานเซอร์ไพรส์นะครับจัดสร้างเพียงแค่สิบเก้าเหรียญนะครับฝังพลอยมาดูเลข code number ตัวเดียวหลักเดียวหมายเลขสี่ครับโอ้โหอันนี้จัดสร้างสิบเก้าเหรียญนะครับนะเซอร์ไพรส์พี่ นี่ฮะได้เหรียญเซอร์ไพรส์มาแล้วพี่นะฮะจัดสร้างสิบเก้าเหรียญนะครับ นะครับปัดก่อน ขี้ผงขี้ผง โอเคพี่นะฮะพี่ดูอย่างนั้นทองคำครับนี่ครับพี่ชายดูอย่างนั้นทองคำพี่นะฮะชอบถูกใจโอ้โหปิดมาได้ตอกโค้ดรวมงี้ครับตอกกรรมการด้วยพี่จ๋านี่ฮะ ตอบกรรมการนะครับ นี่ รายการนี้ครับจะสร้างเพียงสิบเก้าเหรียญนะครับน้องขอแค่สี่ร้อยห้าสิบบาทปิดให้เลยครับรายการพิเศษขอสี่ร้อยห้าสิบบาทปิดให้เลยครับรายการพิเศษนะครับรายการนี้รายการที่สิบเก้าครับ ต่อมาเป็นรายการที่ยี่สิบครับ นะฮะยี่สิบอันนี้ไม่แบ่งยี่สิบเอ็ดรายการเองนะพี่นะฮะ ต่อมาเป็นรายการยี่สิบเอ็ดครับรายการนี้เป็นเนื้อไทเทเนียมหน้ากาก paint พี่โอ้โห การเล่นสีการเล่นเงาพี่นะฮะดูพี่ นะฮะสวยๆอย่างนี้เลยพี่จ๋านี่ครับเก็บได้เก็บพี่ชายเนื้อไทเทเนียมนะครับต่อโค้ดเจ็ดรอบครับ มาดูเลข code number ด้านหลังนะพี่หมายเลข code number สามเจ็ดครับโอ้โหพี่โคตรสวยครับ รายการนี้โคตรสวยพี่นะครับชอบถูกใจปิดกันเข้ามาได้พี่รายการนี้น้องขอคนเดียวที่ห้าร้อยบาทครับมาปิดให้นะครับ มาลุยกันต่อพี่ชายรายการท้ายครับรายการยี่สิบเอ็ดนะครับเนื้อชุบเงินโบราณต่อโคดจากรอบฝั่งเพลอยนพเก้าจัดสร้างเพียงแค่เจ็ดสิบเจ็ดสิบเหรียญในโลกรายการที่เราไปพี่เลขหัวเบอร์ห้าสองครับรวมกันได้เจ็ดครับห้าสองรวมกันเจ็ดนะฮะฝังพลอยตรงนี้พี่เอาไปพี่เอาไปท่วมกันครับรายการนี้ขอแค่สี่ร้อยบาทจัดส่งฟรีครับนะถ้ารายการไหนที่ฝังพลอยเต็มสังกติแบบนี้เนี่ยอย่างเช่นนี้ นี่ อย่างองค์นี้ พี่จับคู่กันไปเลยครับนะองค์ละสี่ร้อยถูกไหมพี่จับคู่ไปเลยครับผมคิดแค่เจ็ดร้อยบาทจัดให้นะ เอาละใครไวใครได้พี่นะครับลองลุยดูดูพี่ใครไวใครได้ชอบองค์ไหนถูกใจไหนปิดกันเข้ามาได้สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามด้วยพี่ขอบคุณมากครับตอนเย็นพบกันแน่นอนรวยยั่งยืน